สวัสดีครับ อยู่กับ TGG นะครับผม โอ้โห อากาศดีๆแบบนี้นะครับ เรามาอยู่กับคลิป Unbox นะครับผม ปืนของเล่นตัวใหม่กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ วันนี้เรามาอยู่กับปืนเจลกันเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นปืนเจลเยอะหน่อย เพราะว่าปืนโฟมเนี่ยมันมันมีไม่เยอะมาก แล้วก็เราก็ต้องสั่งจากจีนด้วยนะครับผม มันก็เลยแบบว่าอ่าฉะนั้นปืนโฟมก็เลยต้องรอนิดนึงนะครับผม เรามาอยู่กับปืนเจลไปก่อนนะครับ ปืนเจลนะครับผมก็มาค่อนข้างเยอะนะครับ มาค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีผู้นำเข้าในไทยด้วยนะครับ นั่นคือ MikeyToys นั่นเองนะครับ เราก็เลยซื้อง่ายส่งง่ายนะครับ แล้วเราก็เลยเอามารีวิวกันได้ง่ายกว่านะครับผมนะ ใครรอปืนโฟมรอนิดนึงนะครับผม อ่ะ วันนี้เรามาอยู่กับปืนเจลนะครับ ปืนเจลไฟฟ้าตัวใหม่เลยนะครับผม วันนี้ใหม่จริงๆนะครับผม ไม่ใช่รุ่น ไม่ใช่รุ่นที่มีเพิ่งมีมานานแล้วผมเพิ่งได้มา อันนี้ใหม่จริงๆนะครับ เพิ่งออกเลยนะครับผม ตัวนี้เราอยู่กับ พี เก้าสิบ นะครับผม อ่า พี เก้าสิบ นะครับ เหมือนก็เคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ของ Bingfeng เหมือนกันอีก อ่า พี เก้าสิบ ของ Bingfeng มันใหม่ไงครับพี่นะครับผม อ๋อ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของ Bingfeng นั่นเองนะครับผม เป็น พี เก้าสิบ ตัวใหม่ของ Bingfeng เลยนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาเพื่อพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพนั่นเองนะ เดี๋ยวขอแกะกล่องมาก่อนนะครับผม ขอแกะกล่องมาก่อน เราอยู่กับถุงนะครับ ถุงพลาสติก ซองพลาสติกครอบ อ่า โอเค นะ ซองผมมันก็ขาดขาดหน่อยไม่เป็นไร ตัวนี้ผมได้สีดำมาแล้วนะครับผม ตัวก่อนหน้านี้ผมได้สีชมพูมา เพราะว่าหาสีดำไม่ได้จริงๆนะครับผม วันนี้เราอยู่กับสีดำแล้วนะครับ โอ้โห ในที่สุดนะครับ เราก็ได้สีดำนะครับผม โอเค ในกล่องมีอะไรบ้างนะ มีตัวปืนนะครับผม มีคู่มือเมื่อกี้นะครับผม อ่า มีแว่น มีถุงเจล แล้วก็มีสายชาร์จแบตนะ แต่ไม่มีแบตให้นะครับผม อ่า ไม่เป็นไรครับ เราก็ มีแบตเราเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาใช้คู่อะไร อ่า โอเคครับ เรามาอยู่กับตัวปืนนะครับ ตัวปืนเนี่ย เอ่อ ไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะ เพราะว่ามัน อ่า ประกอบมาให้แล้วนะ พี เก้าสิบ มันก็เป็นแบบว่าสำเร็จมาอยู่แล้วนะครับ มันไม่ค่อยมีชิ้นส่วนประกอบอะไรเยอะแยะ หน้าตาคือ พี เก้าสิบ นะครับ ตัวมาตรฐานนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดี ทรงของ Bingfeng นะครับ ทรงเดียวกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะเป็นสีดำนะครับ ก็จริงๆก็เป็นดำด้านเหมือนเดิมนะครับ มาครับ ถ้าใครจำ Bingfeng ตัวเก่าได้เนี่ย เขาทำแบบ finishing ได้ดีมากเลยนะ มันเป็นเนื้อเนื้อผิวที่น่าสัมผัสนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอดูคร่าวๆนะครับผม วัสดุก็เป็นพลาสติกไนลอนนะครับ ธรรมดานะครับ เหมือนตัวเดิม เหมือนตัวเดิมนะครับผม อ่า รางเป็นรางก็เป็นไนลอนเหมือนกันนะครับ รางข้างก็มีเหมือนเหมือนกันนะครับผม อ่า คันลังนะครับ อ่า คันลัง โอเค คันลังเป็นแบบเป็นสองฝั่งแล้วนะครับ คันลังมีแบบเป็นสองฝั่งแล้ว ไม่ ไม่แยกฝั่งกันแล้วนะครับผม แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีฟังก์ชันเหมือนเดิม น่าจะเป็นคันลังเล่นเล่นเหมือนเดิม เพราะ เพราะว่าระบบ magazine นะครับ มัน feed จากข้างบนนะครับ มันไม่ต้องปั่นลูกนะครับ ดูแม็กนิดนึงนะครับผม โอเค โอ้ แม็ก แม็กนะ เนื้อ เนื้อ เนื้อแม็กดีกว่า ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ดี ดีกว่าจากตัวเก่าเยอะเลยนะครับผม แต่คอนเซปต์ก็จะคล้ายๆเดิมนะ เป็นแบบ feed อย่างนี้ อ่า feed อ่า เป็นแบบ feed อย่างนี้นะครับผม feed อย่างนี้ขึ้นมาที่ปลาย แล้วก็ค่อยปั่นตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลงข้างล่างนะครับ ลงท่อตัวนี้นะ ที พี เป็น เป็นแบบหงายขึ้นนะครับผม มันก็เลย รับเป็น hopper จากข้างบนนะ มันก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องมีระบบปั่นลูกอะไรมากมาย ตัวนี้ก็คือเป็นปั่นสปริงดึงดันอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ดันเข้ามาอย่างนี้นะครับผม โอเค แต่ magazine ดี ดีกว่าเก่าเยอะเลยนะ เออ ผมรู้สึกว่าเนื้อมันดีมากเลย แล้วเขามีลายกระสุนให้ด้วย นะ มี มีเหมือนเป็น เป็นลายหมอกกระสุนให้ด้วย ก็คือ ก็คือเท่ๆไปอีกแบบนะครับผมนะก็มีสีสันหน่อยมันจะได้ไม่ดำล้วนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะโอเคตัวนี้มี semi ด้วยนะ semi ด้วยนะตัวเดิมไม่มีนะครับผมอ่าข้างล่างนี้แบตช่องแบตหายไปแล้วนะครับสำหรับตัวเดิมนะตัวนี้ช่องตัวเดิมช่องแบตอยู่ตรงนี้นะครับตัวละตัวนี้ช่องแบตไปอยู่ข้างหลังแล้วนะครับผมเปิด พันท้ายออกมาข้างหลังนะครับเปิดพันท้ายออกมาเห็นขั้วแบตนะครับผมก็ตัวนี้เป็นเอ่อ เอส เอ็ม สองปลั๊กเหมือนเดิมนะครับก็ง่ายๆนะครับใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวลองเอาแบตมาดูนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวลองต่อแบตนิดนึงนะครับเปิดพันท้ายออกมาเนี่ยก็เจอกับสายแบตเลยนะครับก็ต่อง่ายนะครับผมมันก็ไม่ได้เออไม่ได้คับมากไม่ได้ต้องฝืนอะไรมากนะครับแต่ว่าช่องเก็บเนี่ยเออช่องเก็บก็โอเคก็เยอะอยู่นะครับอ่าอันมาตรฐานเงี้ยนะใส่สบายเลยนะครับใส่เข้าไปเนี่ยเหลือเหลือที่เยอะเลยนะครับผมเนี่ยสบายๆนะครับนี่ตัวนี้เห็นเอ่อหัวอ่าตูดสปริงด้วยนะท้ายสปริงด้วยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเช็คดูทีหลังนะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับเป็น unbox ไปก่อนนะครับอ่าโอเคใส่แบตแล้วลองดูนะครับ safe นะครับกดไกลไม่เข้าเลยนะ semi นะครับผม อ่าโหเสียงแน่นมากเลยอะ โอ้ดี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 นะครับแล้ว auto นะครับผม auto โอเคนะครับ auto มันก็จะค่อนข้างรัวนะครับเพราะว่าใส่แบต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เข้าไปนะ โอเคนะแบต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็ก็รัวอยู่นะครับก็รัวใช้ได้ส่วนเรื่องฟีเจอร์อื่นๆนะครับพวกแบบเอ่อห้อยสลิงเอยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะครับจริงๆมีตรงนี้นะแต่ว่ามันก็เป็นแบบยาวๆแบนๆหน่อยผมว่า หัวตะขอบางรุ่นอาจจะใช้ไม่ได้นะเพราะพอดีหัวตะขอบางรุ่นถ้ามันเป็นแบบตะขอโค้งเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติดนะครับผมก็ต้องหาสายคล้องที่มันเป็นเฉพาะรุ่นของ พี เก้าสิบ นิดนึงนะครับผมก็ดูแล้วไม่ค่อยมีฟีเจอร์อะไรที่เตะตาเท่าไหร่มี marking ให้นะครับผมอ่า Fabrique Nationale Herstal Belgium นะครับผมก็ของ เอฟ เอ็น Herstal นะก็เป็นผู้ผลิตของ พี เก้าสิบ ตัวจริงนะครับมี caliber ให้นิดหน่อยนะครับ เก้าสิบ ห้าจุดเจ็ด นะครับก็ caliber ถูกต้องของ พี เก้าสิบ นะครับผม ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด นะอ่ะโอเคนะครับผมตัวนี้มันไม่ต้องประกอบเลยเลยแล้วก็มันไม่ไม่มีเอ่อลูกเล่นอะไรที่มันต้องต้องพูดเป็นพิเศษนะเดี๋ยวยังไงไปดูคลิปรีวิวอีกทีนะครับผมเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเล่นก่อนเดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวอีกทีเดี๋ยวตอนนี้ลองยิงนิดนึงแล้วกันนะเราลองยิงนิดนึง โอเคครับถอดแม็กก่อนนะครับผมถอดแม็กก่อนแล้วก็ดึงอันนี้นะครับผมแล้วก็เทลงไปความแม็กนะครับเทลงไปเลย อ่า โอเคสักครึ่งแม็กก่อนนะ ครึ่งแม็กพอนะครับเราลองยิงเฉยๆนะครับ อ่าโอเคนะครับผมแม็กพวกนี้นะครับที่มีสปริง feed แบบนี้นะครับเป็นเหมือนอ่าเป็นแบบสไตล์ mid cap นะครับมันก็จะต้องใช้กับกระสุนแข็งนะแนะนำเลยนะใช้กระสุนแข็งนะครับผมอย่าใช้กระสุนธรรมดาแถมกระสุนอ่อนเงี้ยมันจะไอ้นี่นะครับผมมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะโดนบี้อ่ะมันจะโดนบี้แบบตอนเมื่อกี้ตอน feed เสร็จเมื่อกี้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับลองลองดึงคันล้างดูนะอ่ะคันล้างไม่มีอะไรจริงๆด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวลองยิงดูนิดนึงนะเดี๋ยวลอง semi กันก่อนนะครับ semi ก่อนอ่ะโอเค อ่ะโอเค โอ้ แอบแม่นนะเนี่ย โอ้แอบแม่นนะเนี่ย เช็คความแรงนิดนึงครับโอเคความแรงอาจจะไม่ไม่สูงมากแต่ว่า ก็สูงอยู่แหละ อ่ะโอเคนะครับเราลอง auto นิดนึง อืม โห โอ้โหเมื่อกี้ไปยิงมาโคตรมันเลยนะครับผม <laughs> P เก้าสิบมันมันเฉยมันกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะมันมันกว่าตัวเดิมด้วยนะครับคือคือรู้สึกว่ามันเปลี่ยน gearbox นะครับผมพอเปลี่ยน gearbox แล้วมันอัปเกรดมาเนี่ยคือเสียงมันดีมากนะครับเสียงมันเสียงมันสะใจมากเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ยิงดูนะครับก็เอ่อความแรงเนี่ยคือดูด้วยตามันก็กะยากแต่ผมคิดว่าน่าจะมีสองร้อยแหละนะดูดูดูจากตาเปล่าน่าจะถึงสองร้อยนะครับแต่สองร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผมส่วนเรื่องความแม่นยำนะเออลืมดูไปเนี่ยเนี่ยมีท่อโลหะมาให้แล้วเมื่อกี้แอบไปส่องมานะลืมบอกนะครับเป็นท่อโลหะด้วยนะครับก็เลยแบบว่าน่าจะค่อนข้างดีนะคือจริงๆตัวเดิมก็มีท่อโลหะแหละแต่ตัวนี้ก็ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนจะยาวขึ้นมาด้วยนะมันยาวออกมาจากปืนนะเมื่อกี้ดึงออกมาก็มันยาวออกมาจากปืนอีกนะครับผม gearbox อยู่แถวนี้นะก็ท่อยาวประมาณคืบกว่านะครับคืบกว่าคือท่อยาวคืบกว่านี่ก็คือค่อนข้างยาวแล้วนะครับสำหรับปืน compact ขนาดนี้นะครับ เอส เอ็ม จี แบบนี้ก็ถือว่ายิงดีแล้วเมื่อกี้ค่อนข้างแม่นด้วยนะอ่ะยังไงก็เดี๋ยวต้องวัดกันอีกทีนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวมีอะไรลูกเล่นหรือมีอะไรที่มันเตะตาเตะใจก็เดี๋ยวเอามาดูให้ดูกันในรีวิวตัวเต็มนะครับถอดแม็กออกมานะเมื่อกี้ยิงไปก็เกือบหมดแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้ยิงจากครึ่งครึ่งแม็กเนาะก็เกือบหมดแล้วนะเนี่ยมันจะ feed ลงตัวตัวทีข้างล่างตัวนี้นะครับผมมันก็จะเป็น feed แบบ hopper ลงมาข้างบนนะก็เลยไม่ต้องไม่ต้องอาศัยปั่นลูกแบบแนวตั้งนะครับผมโอเคนะขอเก็บลูกก่อนนะครับโอเคนะครับส่วนวิธีการเก็บลูกที่เหลือนะครับมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องเทออกเนาะเพราะว่า มันไม่มีช่องระบายนะครับผมแล้วก็ต้องดึงออกมานะครับแล้วก็ลูกย้อนลูกกลับมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอามือรองนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็แล้วก็เก็บใส่ขวดเหมือนเดิมนะ อ่าแล้วก็เก็บใส่ขวดเหมือนเดิมนะครับผมโอเคอย่างนี้นะครับ มันก็จะค้าง มันก็น่าจะมีค้างที่ลูกลูกลูกเออลูกไอเขาเรียกอะไรนะไอเฟืองปั่นลูกนิดนึงนะเพราะว่ามันถ้ามันปั่นค้างไปอย่างเงี้ยสีแดงเนี่ยสีขาวค้างอยู่นะครับเพราะมัน feed ไปแล้วไงคือมัน feed ไปแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบว่าเอ่อค้างไปแล้วนะครับมันฉะนั้นเราจะเอาออกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเอาออกได้ไหมอาจจะต้องยิงอาจจะต้องยิงทิ้งไปนะครับเพราะว่ามัน feed ไปแล้วอะนะสองลูกนะครับมีขาวกับแดงเดี๋ยวลองดูมีขาวกับแดงนะ อ่ะขาวออกไปแล้วนะครับอ่ะแดงออกไปแล้วนะครับผมโอเค นะครับผมโอเคหมดแล้วนะก็อาจจะต้องยิงยิงยิงทิ้งเป็นนิดนึงนะครับเคลียร์แม็กแล้วก็ต้องยิงทิ้งหน่อยถ้าถ้าเกิดมันคาอยู่นะคือถ้าเกิดมันคาอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันมองเห็นอยู่แล้วนะแม็กใส่ก็ก็ยิงทิ้งนะครับอย่าให้มันค้างนานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวระเหยโดนน็อตโดนมอเตอร์อะไรข้างในเดี๋ยวตรงนี้จะเสียนะครับพวก contact จะเสียนะเป็นสนิมนะครับผมอ่ะแต่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าเกิดว่าเล่นปกติเนี่ยมันก็น่าจะเคลียร์แม็กหมดอยู่แล้วนะถ้าเรายิงจนหมดแม็กเนี่ยมันก็น่าจะหมดเพราะเป็น hopper ด้านบนเนาะอย่างเมื่อกี้ก็ยิงสองลูกสุดท้ายยังออกเลยนะครับผมก็คือดีมากนะโอเคนะครับผมเสร็จไปแล้วนะสำหรับ P เก้าสิบ นะครับ Unbox นะครับไม่มีประกอบนะไม่นับว่าเป็นประกอบแล้วกันเพราะว่ามันไม่แทบมันไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะเขาประกอบมาให้อยู่แล้วนะก็มีรางติดอุปกรณ์ข้างบนเหมือนเดิมนะครับผมข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคอ่าเดี๋ยวไปลองเล่นดูเดี๋ยวเดี๋ยวทำเปรียบเปรียบเทียบกับตัวเก่าด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลงคลิปรีวิวตัวเต็มให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้นะครับชี้พิกัดล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับ P เก้าสิบ ตัวใหม่นะครับรุ่นที่สี่แล้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่สี่นะครับก็มาจาก MikeyToys เลยนะครับผม อ่า MikeyToys เขาก็นำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับผมตัวนี้ P เก้าสิบ ของ Bingfeng เลย ตัวนี้แจ่มๆไปเลยนะครับ จริงๆเขาจำหน่ายตั้งแต่ตัวรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้แล้วแหละนะ แต่ว่าก็ก็เลิกไปนะเพราะว่าเขาทำเป็นตัวใหม่ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับ สั่งแม็กเสริมอะไรได้ด้วยนะ ผมลองถามมาแล้วนะครับแอบถามมาแล้วนะครับโอเคอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ P เก้าสิบ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับผมคนที่เป็นสมัครสมาชิกจะได้ขึ้นชื่อท้ายคลิปด้วยนะอ่าแล้วก็ได้สติกเกอร์ได้อ่ายศไปติดหลังชื่อในช่องนะครับผมสวยๆงามๆกันไปเลยนะครับผมแล้วก็ใครสมัครสมาชิกระดับสองนะก็ได้เดี๋ยวได้เข้า Discord ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้มาพูดคุยกันใน Discord นะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย